อักขระสู่วิถีเซียน ตอนที่ 134 ชีเทียนจงคนใหม่ ผู้แข็งแกร่งอี้หยวนหนึ่งดารา ไม่รู้ว่าเย่เหวยจะสามารถจัดการได้หรือไม่ สีหน้าของสู่เหอตึงเครียดขึ้นมา เขาไม่ค่อยรู้ซึ้งถึงพลังของเย่เหวย ในใจของเขาจึงรู้สึกกระวนกระวายอยู่ไม่น้อย สือหุนเทียนเป็นผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวนหนึ่งดารา เหล่าผู้เรียนที่กำลังประลองบนลานต่อสู้หินสีม่วงที่ลานอื่น ต่างรู้สึกได้ถึงลมปราณอันทรงพลังที่แผ่ออกมาจากร่างของซือหุนเทียนในลานต่อสู้ลำดับที่3แต่ละคนต่างขมวดคิ้ว ผู้แข็งแกร่งขอบเขตอี้หยวน คือการคงอยู่ ที่ไม่ว่าสำนักใดก็แล้วแต่ไม่อาจจะมองข้ามได้ ซือหุนเทียนสบถอย่างเย็นชาถึงแม้การปะทะกันเมื่อครู่นี้ เขาจะตกที่นั่งลำบากเล็กน้อย แต่เขายังคงเชื่อมั่นในพลังของตัวเอง เขายังอยากที่จะทำการประลองกับชีเทียนจงอีก6คนที่เหลือ แล้วเขาจะมาพ่ายแพ้ให้กับเย่เหวยได้อย่างไร เมื่อมองดูเย่เหวยที่ดูเยือกเย็นเฉยเมย ในใจของซือหุนเทียนยิ่งเกรี้ยวกราด นี่เป็นครั้งแรกที่เขาถูกเพิกเฉยเช่นนี้ ข้าจะใช้นามของชีเทียนจงเพื่อเอาชนะเจ้า สองมือของซือหุนเทียนเกิดประกายอย่างรวดเร็ว แค่เสี้ยววินาทีก็เขียนอักขระเซียนหลายร้อยวิธีออกมา นี่คือวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับศาสตร์ต้องห้าม กระบี่ฝนวายุ หลังจากที่ผู้เรียนของสำนักซานหยางเห็นซือหวนเทียนร่ายวิชาเทพเซียนออกมา แต่ละคนจึงมองเย่เหวยอย่างสมน้ำหน้า แค่เริ่มต้น ศิษย์พี่สือก็ร่ายวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับเสียแล้ว ดูแล้วบุรุษผู้นั้นคงทำให้ศิษย์พี่เดือดดาล การพัฒนาของขอบเขตอี้หยวนหนึ่งดารา ร่ายวิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับ พลังที่ระเบิดออกมามากมายเพียงใด แค่คิดก็รับรู้ได้ ในที่สุด ก็ยินยอมที่จะร่ายวิชาเทพเซียนแล้วเหรอ เย่เหวยมองซือหุนเทียนที่มีพายุฝนลอยอยู่ด้านหน้า รู้สึกได้ถึงคมกระบี่ที่ปรากฏออกมาอย่างเลือนลาง ยาตันธาตุเม็ดนั้นในจุดตันเทียนที่มีทางอัคระเซียนสีทองหนึ่งเส้นได้หมุนด้วยความเร็วสูง พลังหยวนมากมายปั่นป่วนได้ไหลเอ่อออกมา วิชาเทพเซียนสังหาร7เดือนดับรูปแบบที่3มัดเพลิงขจีเดือนดับ พลังหยวนและพลังเนียนรวมกันที่ปลายนิ้วของเย่เหวย จากนั้นมีอักขระเซียนที่ซับซ้อนอย่างมากถูกเขียนออกมา วิชาเทพเซียนสังหาร7เดือนดับ คือวิชาเทพเซียนที่จักรพรรดิปิงคิดค้น วิชาเทพเซียนทุกบทจะอัดแน่นไปด้วยอักขระเซียนรูปแบบพิเศษ ถึงแม้จะเป็นเพียงวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ แต่พลังของมัน มากเกินกว่าที่วิชาเทพเซียนในระดับเดียวกันจะเทียบได้ ปัง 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 เพลิงสีเขียวที่ทรงพลังบดขยี้ไปทางพายุฝนที่มีรวงกระบี่นับไปถ้วนในเวลาพริบตาเดียว เกิดเสียงดังคล้ายเสียงฟ้าร้องที่เกรียวกราว ดังสะท้อนไปทั่วทั้งหุบเขา พลังที่น่าสะพรึงนี้ ทำให้ลานต่อสู้หินสีม่วงทั้ง18ลานเกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ส่งผลกระทบต่อการประลองของสำนักอื่นๆวิ่ง ในตอนนี้ มีลำแสงที่ถูกยิงออกมาจากด้านบนทางอัฒจันทร์เมฆสีขาว เกิดม่านป้องกันที่แข็งแรงคงทนสูง ห้อมล้อมลานต่อสู้หินสีม่วงลำดับที่3ซึ่งมีสำนักหนานซิงและสำนักซานหยางอยู่เพื่อแยกออกจากกัน พลังแข็งแกร่งมาก เหล่าผู้เรียนของแต่ละสำนักที่กำลังประลองกันอยู่บนลานต่อสู้หินสีม่วงลานอื่นๆ ต่างก็หยุดเคลื่อนไหวอย่างไม่รู้สึกตัว แล้วหันไปมองลานต่อสู้หินสีม่วงลำดับที่3อย่างไม่รู้ตัว เย่เหวยแห่งสำนักหนานซิง ซือหุนเทียนผู้เป็นหนึ่งในชีเทียนจงแห่งสำนักซานหยาง ทั้งสองคนใครจะชนะ เหล่าคนใหญ่คนโตที่อยู่บนอัฒจันทร์เมฆสีขาว แต่ละคนต่างก็มองไปยังลานต่อสู้หินสีม่วงลำดับที่3ด้วยเช่นกัน ทั้งเย่เหวยและซือหุนเทียนต่างก็ปลดปล่อยพลังที่มากล้นเกินกว่าคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ตอนนี้ แม้แต่ซือเซียวหรานที่เชื่อมั่นในซือหุนเทียนอย่างแรงกล้า เมื่อเขาได้เห็นพลังที่น่ากลัวของฝ่ามือเพลิงกระจีเดือนดับที่เย่เหวยได้ร่ายออกมานั้น เขาก็กำหมัดอย่างแน่นโดยไม่รู้ตัว มองตาไม่กระพริบ ไปที่รวงกระบี่ฝนวายุและเปลวเพลิงสีเขียวที่กำลังปะทะกันกลางอากาศบนลานต่อสู้หินสีม่วง ซือเซียวหรานได้พนันกับสู่เหอเอาไว้ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นถึงรองเจ้าสำนักจากสองสำนัก แต่สำหรับพวกเขาแล้ว ทักมิละขะ2ดาวระดับกลาง1ชิ้นเป็นสิ่งที่มีมูลค่าอย่างหาได้ยาก น้ำของชีเทียนจงอย่างนั้นหรือ ให้ข้าได้ประจักษ์ถึงพลังที่แท้จริงของเจ้า บนลานต่อสู้หินสีม่วง เย่เหวยจ้องมองรวงกระบี่ฝนวายุปะทะกับเปลวเพลิงสีเขียวกลางอากาศ สายตาเย็นชาเล็กน้อย พลังหยวนอันหนาแน่น พลังเงี่ยนที่มากล้น ได้ไหลเอ่อไปที่เปลวเพลิงสีเขียวพร้อมๆกัน ตูม พลังของเปลวเพลิงสีเขียวเพิ่มขึ้นหลายเท่าในเวลาอันฉับพลัน ทำลายรวงกระบี่ฝนวายุราวกับบดละเอียดเมล็ดพันธุ์ วิชาเทพเซียนขั้นต่ำระดับลึกลับ ถูกวิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณของเย่เหวยบดขยี้หรือ เป็นไปไม่ได้ ราวกับซือหุนเทียนจะบ้าคลั่ง กระบี่ฝนวายุนี้ เป็นวิชาเทพเซียนที่เขาฝึกฝนหลังจากที่ก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวน จนแทบจะสามารถบดขยี้ขอบเขตที่ต่ำกว่าอี้หยวนได้ทั้งหมด แต่ เย่เหวยใช้วิชาเทพเซียนขั้นสูงระดับวิญญาณ ทำลายได้อย่างง่ายดาย เมื่อรับรู้ว่าวิชาเทพเซียนฝนวายุถูกทำลาย ซือหุนเทียนตะโกนออกมาอย่างโกรธเคือง มือทั้งสองปรากฏอักขระเซียนสีขาววาวเหมือนเงิน โดยปกติแล้ว อักขระเซียนเหล่านี้จะประทับอยู่บนผิวหนังของซือหุนเทียน เพราะซือหุนเทียนไม่ร่ายวิชาเทพเซียนนี้ง่ายๆ เป็นวิชาเทพเซียนสัตว์อสูรมหึมา วิชาเทพเซียนเช่นนี้ เหมือนกับแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก สามารถปะทุพลังที่ทรงอานุภาพในเวลาสั้นๆได้ แต่ไม่ว่าจะเป็นประสิทธิผลของการเพิ่มพูนพลัง หรือระยะเวลาที่ประคองไว้ได้ ยังน้อยกว่าแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกอยู่มาก ในเวลาเดียวกัน พลังย้อนแย้งจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นด้วย หลังจากที่ร่ายวิชาเทพเซียนสัตว์อสูรมหึมา ลมปราณของซือหุนเทียนจะเพิ่มมากขึ้นในเวลาสั้นๆ อย่างน้อยๆคงมีพลังของอี้หยวนสองดารา เมื่อเห็นภาพนี้ เย่เหวยจึงเลิกคิ้วเล็กน้อย ในฝ่ามือของเขาตอนนี้ มีอักขระเซียนเคลื่อนไหวอยู่ อักขระเซียนที่อยู่บนกระดูกทั่วทั้งร่างปะทุแสงสีทอง แปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึกหนึ่งการเปลี่ยนแปลง ตุ้ม ลมปราณของเย่เหวยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว จนใกล้เคียงกับพลังของอี้หยวนสามดาราขั้นสูงสุด หลังจากที่เย่เหวยก้าวสู่ขอบเขตอี้หยวนแล้ว ด้วยพื้นฐานของร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าจอมยุทธทั่วไปอย่างมาก ดังนั้นพลังของเขาจึงมากเกินกว่าจอมยุทธในขอบเขตเดียวกัน พอหลังจากที่ร่ายแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก พลังก็ยิ่งจะน่าตกตะลึง นภาเขมือบราชสีห์ผงาด ซื้อหุ่นเทียนแหงนฟ้าคำราม ลมแรงที่บ้าคลั่งแผ่ไปด้านข้างราวกับคลื่นสึนามิ ซื้อหุ่นเทียนกลายร่างเป็นราชสีห์เพศผู้ กล้ามเนื้อทุกทั้งร่างปะทุ ทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำเหลือรอยเท้าลึกเอาไว้ ตูม ลานต่อสู้หินสีม่วงสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง เป็นพลังที่น่าหวาดหวั่นพรั่นพรึง มิน่า ซื้อหุ่นเทียนจึงสามารถกลายเป็นชีเทียนจงได้ เมื่อรู้สึกได้ถึงพลังที่ราวกับสัตว์อสูรอำมหิตจากโบราณ เหล่าผู้เรียนที่อยู่ทางด้านข้างของลานต่อสู้หินสีม่วง ต่างก็ค่อยๆถอยหลบ ด้วยกลัวว่าจะโดนลูกหลงจากการต่อสู้ครั้งนี้ ในตอนนี้การประลองของสำนักเทียนเหอและสำนักชีซิงก็ได้สิ้นสุดลง สายตาของพวกเขาต่างจับจ้องมาที่ลานต่อสู้หินสีม่วงด้านนี้ เย่เหวยผู้นี้สามารถกดดันสือหุนเทียน จนต้องร่ายนภาเขมือบราชสีห์ผงาดออกมา ไม่รู้ว่าเขาจะจัดการอย่างไรต่อไป บุรุษแห่งสำนักหนานซิงผู้นั้นไม่ธรรมดาอย่างมาก เกรงว่า เป็นไปได้ว่าคงอีกไม่นาน ที่เขาจะมาประลองกับพวกเรา เฟิงอี้ เซียวหยวน สวนอยู่ ทั้งสามคนจากสำนักเทียนเหอ เมื่อผู้เรียนรอบๆที่ชมการประลองอย่างใจจดใจจ่อ เห็นทั้งสามคนนี้ค่อยๆเดินจากไปไกล บนใบหน้าของพวกเขาเผยอารมณ์ที่นับถือ ทั้งสามคนนี้คือสามหัวหอกแห่งสำนักเทียนเหอ เป็นการคงอยู่ของชีเทียนจงขั้นสูงสุด ทางด้านสำนักชีสิง ทูฟูเซิง บุรุษผิวสีดำและสตรีผู้งดงาม ต่างก็มองบนลานต่อสู้หินสีม่วง ที่มีเย่เหวยและซือหุนเทียนต่อสู้กันอยู่ ดูเหมือนพลังของบุรุษแห่งสำนักหนานสิงจะเพิ่มขึ้นอีกหน่อย สตรีผู้งดงามยิ้มที่มุมปาก ดวงตาประหลาดใจ เต็มไปด้วยเสน่ห์ของสตรี เฮ้อแล้วยังไง ทูฟูเซิงพูดอย่างเย็นชา ยังไงเขาก็ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้า ลึกลงไปในดวงตาของถูฟูเซิง มีแสงสีเขียวอันแปลกประหลาดที่ชั่วร้ายแวบผ่าน พร้อมกับความอำมหิตกระหายเลือด สตรีผู้งดงามส่งเสียงพูดกับถูฟูเซิงว่า อย่าลืมหน้าที่ของพวกเรา ครั้งนี้พวกเรามากัน3 คน ไม่รู้ว่าเจ้าปีศาจดำหายไปไหนเสียแล้ว นี่ก็ผ่านมานานยังไม่ติดต่อพวกเรามา เกรงว่าคงถูกคนสังหารไปแล้ว เจ้าก็จงระวังอย่าได้เผยออกมา <laughs> รู้แล้วนะ ทูฟูเซิงหึสองครั้ง อารมณ์อดทนไม่ใคร่จะได้ สายตาของสตรีผู้งดงามวิ่งวับเล็กน้อย แล้วจากไปในทันที ในดวงตาที่จ้องมองของทุกคน ซือหุนเทียนกำลังย่างเท้าไปทางเย่เหวยทีละก้าวทีละก้าว ทุกๆก้าวจะมีลมปราณที่ทรงพลังระเบิดออกมา ไม่คิดเลยว่าจะบีบคั้นจนข้าต้องร่ายนภาเขมือบราชสีห์ผงาดออกมา ในตอนนั้นข้าใช้วิชาเทพเซียนบทนี้ ชิงนามของชีเทียนจงมา วันนี้ข้าจะให้เจ้าได้ประจักษ์ถึงพลังของนภาเขมือบราชสีห์ผงาด วันนี้หากเจ้าไม่ได้ลิ้มลองความเจ็บปวดเสียหน่อย ก็อย่าเรียกข้าว่าซือหุนเทียน ใบหน้าของซือหุนเทียนโหดเหี้ยมและบิดเบี้ยว การร่ายนภาเขมือบราชสีห์ผงาดทำให้เขาต้องทนรับความเจ็บปวดของกระดูกที่แตก ความเจ็บปวดทรมานนั้น คนธรรมดาไม่อาจจินตนาการได้ <laughs> ฮ่านภาเขมือบราชสีห์ผงาด วิชาเทพเซียนประเภทเพิ่มพูนพลัง แต่น่าเสียดายที่มันน่าสิ้นหวัง <laughs> เย่เวยหัวเราะเบาๆนภาเขมือบราชสีห์ผงาด เป็นวิชาเทพเซียนขั้นต่ำของวิชาเทพเซียนประเภทเพิ่มพูนพลัง ไม่สามารถเทียบกับแปรเปลี่ยนดารานภาล้ำลึก ที่เป็นวิชาเทพเซียนขั้นสุดยอดได้อย่างสิ้นเชิง เมื่อเห็นซือหุนเทียนที่มีท่าทางผงาด กล้ามเนื้อเพิ่มขึ้น ผมเผ้าสยายยุ่งเหยิง เดินเข้ามาอย่างคลุมคลั่ง ฝ่ามือของเย่เวยจึงสร้างตราประทับขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แล้วตะโกนเบาๆว่า ตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับ อักขระเซียนเคลื่อนไหว พลังยนต์มหาศาลเอ่อล้นออกมาอย่างต่อเนื่อง แล้วควบแน่นกลางอากาศอย่างรวดเร็ว กลายเป็นตราประทับมือขนาดใหญ่ สูงกว่า 5-6 เมตร ตรงกลางฝ่ามือนั้น มีวงแหวนแอบซ่อนอยู่ มาดูกันว่านภาเขมือบราชสีห์ผงาดของเจ้า กับตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับของข้า ใครจะแน่กว่ากัน เย่เหวยผลักมือออกไป ตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับ ที่มาพร้อมกับพลังมหาศาลไร้ขีดจำกัด รุกไปทางซือหุนเทียนในแนวราบ ปึ้ง ราวกับเป็นคลื่นสึนามิสองคลื่นที่โจมตีปะทะกัน ลมปราณที่น่าสะพรึงกลัวนั้น กวาดล้างทุกสิ่งราวกับลานต่อสู้หินสีม่วงเกิดสายฟ้าฟาดก็ไม่ปาน เสียงดังตุ้มถูกทำลายไปชั้นหนึ่ง ภายใต้พลังทำลายที่มหาศาลของตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับ ร่างกายของซือหุนเทียนที่อยู่บนลานต่อสู้หินสีม่วง ถูกดันไปในแนวราบ เท้าทั้งสองข้างที่อยู่บนลานต่อสู้หินสีม่วง ไถคราดเป็นทางหลุมยาวสองหลุม ครึ่งล่างจมลงไปในลานต่อสู้หินสีม่วง เป็นไปได้อย่างไร ข้าไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหรือ ซือหุนเทียนเบิกตาโพลงอย่างสิ้นหวัง และไม่อยากจะเชื่อ เจ้าหนุ่มนี่เป็นตัวประหลาดอะไรกัน ซือหุนเทียนขับเคลื่อนพลังหยวนอย่างเกรี้ยวกราด แล้วโจมตีไปที่ตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับของเย่เหวย แต่ตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับก็ไม่ขยับเขยื้อนเลย นภาเขมือบราชสีห์ผงาดก็ไม่เท่าไหร่ เย่เหวยส่ายหัว เห็นเพียงตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับฟาดลงไปทันที เกิดเสียงดังตุ้ม ซือหุนเทียนถูกตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับฟาดจนจมลงไปในลานต่อสู้หินสีม่วง ปัง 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 พลังที่ทรงอานุภาพบดขยี้ลงไปอย่างต่อเนื่อง เมื่อรู้สึกถึงพลังที่น่าสะพรึงกลัวแพร่กระจายออกมา เหล่าผู้เรียนที่ชมอยู่รอบๆต่างคนหัวลุก สามารถจินตนาการได้เลยว่า ซือหุนเทียนที่โดนตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับ ที่ถูกฟาดจนจมลงไปในลานต่อสู้หินสีม่วง จะน่าอนาถในระดับใด ผู้เรียนสามคนแห่งสำนักเทียนเหอต่างมองตากัน ในดวงตาเผยความประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ไม่คิดเลยว่า ซือหุนเทียนที่ไร่นภาเขมือบราชสีห์ผงาด ยังโดนบทขยี้ได้ง่ายได้ถึงเพียงนี้ เฟิงอี้ เจ้าคิดว่าพลังของเขาเป็นอย่างไร สวนอยู่ที่อยู่ข้างๆถามขึ้นมา แข็งแกร่งมาก ในตอนที่ต่อสู้กับซือหุนเทียน เขายังคงปิดพลังไว้อยู่ หากจะรับมือกับเขา ให้ข้าจัดการ เฟิงอี้ถอนหายใจเบาๆ นี่เป็นครั้งแรกที่เขารู้สึกได้ถึงพลังที่แข็งแกร่งเพียงนี้ จากร่างกายของคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน เซียวหยุนและสวนอยู่ ต่างมองตากันและเผยความตกใจ ไม่คิดเลยว่า บุรุษแห่งสำนักนานซิงผู้นี้ จะทำให้เฟิงอี้ให้ความสำคัญได้ บนลานต่อสู้หินสีม่วง เย่เหวยค่อยๆผ่อนผันตราพฤกษาสูญสิ้นเดือนดับลง ตราประทับมือขนาดใหญ่โตนั้น ได้เหลือหลุมลึกขนาดใหญ่ ซึ่งด้านในมีซือหุนเทียนที่เสื้อผ้าฉีกขาด ทั่วทั้งร่างเต็มไปด้วยรอยแผล ผลของนภาเขมือบราชสีห์ผงาดได้หายไปแล้ว เขานอนเหยียดยาวอยู่ตรงนั้น หอบหายใจแหกๆ หมดสิ้นพลังที่จะต่อสู้ต่อไป ตอนนี้ผู้เรียนของแต่ละสำนักที่ชมอยู่รอบๆลานต่อสู้หินสีม่วง ต่างก็ตาเบิกโพลง บนใบหน้าเผยอารมณ์ไม่อยากจะเชื่อ ซือหุนเทียนพ่ายแพ้หรือ พ่ายแพ้อย่างราบคาบหรือ ไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเย่เหวยผู้นั้นยังสิ้นเชิงหรือ โอ้ สวรรค์ เย่เหวยผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใดกัน จากนั้น ผู้เรียนทุกคนเลยนึกขึ้นได้ จึงเกิดความโอลหม่านขึ้นในทันที ฮะ ชื่อของชีเทียนจงได้เปลี่ยนไปแล้ว ชีเทียนจงคนใหม่ถือกำเนิดแล้ว ชีเทียนจงของซือหุนเทียน ถูกเย่เหวยแทนที่เสียแล้ว นี่เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นของผู้คน ผู้เรียนแห่งสำนักหนานซิงต่างดีอกดีใจ ยินดีปรีดา ในที่สุดสำนักหนานซิงของพวกเราก็มีผู้แข็งแกร่งที่ได้นามของชีเทียนจง ไม่ว่าเฉาหนิง เฉียวอินเอ๋อหลิวเจี้ยน เฉินโม่และคนอื่นๆ ต่างดีใจต่อเย่เหวยจากใจจริง ถึงแม้ในใจของหลิวเจี้ยนจะไม่พอใจอย่างมาก ที่เย่เหวยแย่งชิงอันดับหนึ่งในสำนักหนานซิงของเขาไป แต่จนถึงตอนนี้ เขาได้ปล่อยวางไปแล้ว เพราะว่าเย่เหวยนั้นประหลาดเกินไป เขาจึงไม่มีความคิดที่จะชิงดีชิงเด่นกับเย่เหวยอีกต่อไป เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ ซือเซียวหรานมองไปทางลานต่อสู้หินสีม่วงอย่างอ้ำๆอึ้งๆไม่คิดเลยว่าซือหุนเทียนที่ไร้นภาเขมือบราชสีห์ผงาด จะโดนเย่เหวยบดขยี้ได้อย่างง่ายดาย เขามองด้านหลังของเย่เหวย อายุของเย่เหวยยังน้อยกว่าซือหุนเทียน1 ปี อายุที่น้อยเช่นนี้ เป็นดังปีศาจที่น่ากลัวตนหนึ่ง รองเจ้าสำนักเสือ การพนันของพวกเรา ท่านคงไม่กลับคำหรอกนะ <laughs> สู้เหอยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ มองสือเซียวหราน แพ้ชนะเป็นเรื่องรอง ที่สำคัญกว่าคือ เย่เหวยเป็นตัวแทนที่ทำให้สำนักหนานซิงได้หน้า แน่นอน ใบหน้าของสือเซียวหรานแดงเรื่อ อารมณ์ประหม่าทำอะไรไม่ถูก การประลองครั้งนี้ รวดเร็วสิจนเกินความคาดหมาย ไม่คิดเลยว่า ซือหุนเทียนผู้เป็นหนึ่งในชีเทียนจง เมื่อเผชิญหน้ากับเย่เหวยจะไร้พลังที่จะต่อสู้ นามของชีเทียนจงถูกแทนที่อย่างง่ายดาย ในใจของผู้เรียนมากมาย ต่างตื่นเต้นและคาดหวัง เย่เหวยแข็งแกร่งรุดหน้าถึงเพียงนี้ อาจจะพลิกลำดับกับผู้แข็งแกร่งแห่งชีเทียนจงทั้งหลายนั้น